บริษัท ส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง ผู้นำด้านผลิตภัณฑ์ขจัดควันดำ ประหยัดเชื้อเพลิง เสริมประสิทธิภาพรถยนต์ ดูแลรถที่ท่านรัก ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ซันซอย
กับ Honda Civic คันนี้นะคะ กับรถที่มีอาการเกียร์กระตุกเกียร์กระชากนะคะ เดินทางมาจากจังหวัดระยองนะคะ วันนี้ จะต้องมีการ flushing เกียร์นะคะ หรือว่าฟอกเกียร์นะคะ แล้วก็มีสารเสริมประสิทธิภาพนะคะ จากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งบำรุงรักษาเครื่องยนต์ไปด้วยนะคะ
เพราะว่าข้างในเกียร์จะมีกองเล็กๆอยู่
อือฮึ
มันมันไปตัน
อ๋อ
ไปตันแล้วสมองเกียร์เนี่ยมันเลื่อนไม่ได้
ครับ
มันติดน้ำมันไม่อยู่มันถึงว่ามันไม่เข้า ก็คือวิธีแก้ ที่ถูกที่สุดก็คือทำวิธีนี้แหละ
อือฮึ
ผมวิรัตระยองอ่ะ เข้าเกียร์รอทีครึ่งชั่วโมง
อืมนั่นแหละครับมันเริ่มนานขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่าชักกลัวมันจะ
ได้ ก็จะทำมันดีขึ้นแน่นอนแต่ทีนี้ว่าประเด็นมันอยู่ที่ว่า
กลัวจะพังซะก่อนก็เลย
ถ้าเกิดว่า มันเป็นมานานเกินเนี่ยเราบางคันนะสามสี่พันกิโลกว่าจะหาย
อืม
เพราะโอลิงมันแข็ง
อ๋อ
เมื่อโอลิงมันแข็งเสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเราต้องใช้ พวก
อ๋อตัว
สารเคลือบเกียร์ตัวเนี้ยเข้าไปฟื้นฟูโอลิงฟื้นฟูซีลนิ่มขึ้น
ครับ อ๋อมันจะทำให้นิ่มขึ้นใช่ไหม อ๋อ
บางคันนี้ไม่ได้เลยก็คือไม่ได้ก็ถอดออกมาแล้ว
ใช่ไหม
โอลิงเนี่ยหักโป๊ะ
ครับผมว่ากลัวจะนานกลัวจะมันจะ
มันแข็งเกิน อืม
เอาไม่ขึ้นก็เลยต้องรีบมาแล้วก่อน
เพราะฉะนั้น การการแก้เกียร์กระตุกการคิดค้นภาคสนามเนี่ยเราต้องทำตาม step ที่ผมผมเขียนมากับมือทั้งหมดอะ
<laughs> ครับ
ต้องทำตามนั้นมันถึงจะเห็นผล
อืมครับ
มาดูฟอกเกียร์ก่อนเลยแล้วด่วนแล้วก็เช็คเครื่องเช็คอะไรพี่เขาเนี่ยอย่างน้ำมันรั่วๆเนี่ยจัดการให้เขาด้วย
ครับ
ถ้าถ้าประเก็นไม่แข็งอ่ะเราใช้ซิลิโคน เพราะว่าส่วนมาก เขาทำเนี่ย ร่องประเก็นเป็นอย่างนี้ เขาไม่ใช้ซิลิโคนเนี่ยสมมุติว่าในด้านนอก
อือฮึ
เขาไปทา ทาข้างบนนี่อย่างเดียวแต่ไม่ไม่ปิดร่อง
อือฮึ อ๋อ
มันเครื่องก็ลอดจากข้างล่างออกมามันจะไปเยิ้มอย่างเงี้ยทุกคันอ่ะ
อืม
แท้ขนาดไหนก็เยิ้มใช้ไปนานๆไม่เหมือนรถใหม่เพราะว่าเราใช้ไปแล้วเนี่ยความร้อนความเย็นแล้วมันฝาข้อวาล์วจะดุ้ง
ครับ
นะ จะทำมาจากระยอง
ครับมาจากระยองครับ
ทำไมไม่แวะเข้าระยองใกล้ๆ
ก็ เพิ่งรู้ว่าเพิ่งรู้ว่าระยองที่เปิดนะครับ
อ๋อ
ครับเพิ่งรู้ว่าระยองเปิดแล้วก็เห็นยังใหม่ด้วยเห็นระยองยังใหม่แล้วก็อยากมาที่มัน สบายใจอ่ะที่ว่าเออว่ามาแล้วมั่นใจฮะอยากให้ทีเดียวจบไปเลยไม่ต้องไป
เอาเอาทีเดียวจบนะ
หลายเที่ยว
ทีมงานเดียวกันไอ้อ้วนอ่ะอยู่กับผมมาสามสิบกว่าปีแล้วนะ
<laughs> ครับ เยอะ ครับ
คนที่ไปคุมที่โน่น
อ๋อครับ
อ่าสามสิบกว่าปี
ต่อไปก็คงจะให้คันนี้มันจบก่อนนะต่อไปก็คงจะไปที่ระยองแล้ว
<coughs> ได้ เอาเดี๋ยวช่วงบ่ายๆ
<laughs> ผมตื่นเช้าเหมือนกันมาตั้งแต่ตีสาม
เอาเดี๋ยวจัดการให้เดี๋ยวฟอกเกียร์เอา
โอเคครับผม
สวัสดีครับเช้าวันเสาร์นะครับที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับวันนี้ก็สมาชิกเดินทางมาจากที่ต่างๆนะครับมากมายเลยทีเดียวนะครับวันนี้ Honda นะครับ Civic Dimension นะครับเดี๋ยวอาการคันนี้นะครับเดี๋ยวต้องดูเป็นเคสพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับมีอาการในเรื่องของเกียร์ถอยที่มีอาการกระตุกรอนานนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเจ้าของรถกันนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับชื่ออะไรครับพี่
ครับผมอ่อนศรีครับ
ครับเดินทางมาจาก
ระยองครับ
เดินทางมาจากจังหวัดระยอง
ครับผม
นะครับทราบไหมครับว่าที่ที่ระยองเรามีใหญ่ยนต์จูนนิ่งสาขาสอง
อ๋อเพิ่งทราบครับเพิ่งทราบเพิ่งทราบว่าเออไม่ไม่ไม่นานมานี้ครับ
เพิ่ง เพิ่งทราบนะครับแต่เดินทางมาถึงแล้ว นะครับ
หรือก่อนทราบก่อนหน้านี้อยู่ครับแต่ว่าไม่คิดว่าเขาจะเปิดเร็วขนาดนี้
อ๋อครับผมนะครับรถมีอาการยังไงบ้างอ่ายังไงบ้างเล่าให้สมาชิกฟัง
ครับเป็น อ่าตอนแรกก็ปกติครับมันจะเพิ่งจะมาเป็นประมาณสองเดือนเนี่ยครับ
ครับ เพิ่งจะเป็นประมาณสองเดือน
อ่าอ่าครับอ่ามันเวลาเข้าเกียร์ถอยอ่ะ
ครับ
มันจะรอนาน
รอนาน
มันจะรอช้านิดนึง ครับเป็นแล้วก็เป็นเป็นบางครั้ง บางบาง
ไม่ได้เป็นทุกครั้ง
ไม่เป็นทุกครั้งคือส่วนใหญ่จะเป็นช่วงตื่นเช้า
ตอนเช้าจะพอเครื่องเย็น
ช่วงเช้าอ่าตอนเช้าเครื่องเย็น
เครื่องเย็นจะยังมีอาการ
ครับ แล้วก็จอดนานๆจอดทิ้งไว้นานๆจะเป็น
จอดทิ้งเอาไว้นานๆก็จะเป็น
ครับถ้าเกิดว่าวิ่งไปแล้วก็ปกติถ้าวิ่งไปสักพักหนึ่งก็ปกติ
ครับ อ่าวิ่งไปแล้วปกตินะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของซีลละ
ครับ ครับ แล้วก็ ครับ
อ่าโอเค
แล้วก็มีกระชากเป็นบางครั้งเหมือนกันเวลา
กระชากคือเดินหน้าเนี่ย
เวลาอ่าเวลาจะเปลี่ยนช่วงเกียร์เปลี่ยนเกียร์สองเนี่ยเปลี่ยนเกียร์สองเกียร์สามเนี่ยอาจจะมีกระตุกเป็นบางบางบางช่วง
ครับ ครับ
มันก็เป็นเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ครับ
รถคันนี้ไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้
ไม่เคยทำอะไรเลยครับ ไม่เคยทำอะไรเลย
เกี่ยวกับระบบเครื่องยนต์เกี่ยวกับระบบเกียร์ยังไม่เคยทำอะไรมา
ยังยังไม่เคยทำเลยครับ
ไม่เคยทำอะไรมาเลย
ครับ
นะครับมีแค่ไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมัน
ครับผม
เกียร์มา
แต่
หลังจากที่เป็นแล้วก็ไปเปลี่ยนมา
ใช่ครับ ครับลองไปเปลี่ยนดู
เปลี่ยนถ่ายนี้เปลี่ยนถ่ายยังไง
ก็ไปเปลี่ยนที่ร้านนะครับ
ที่ร้านเปลี่ยนออกสี่ลิตรกลับไปสี่ลิตร
ครับ
สามจุดห้าถึงสี่ลิตรประมาณนั้น
อ่าใช่ใช่ครับครับประมาณนั้นครับ
มีน้ำมันเกียร์นะครับที่เพิ่งเปลี่ยนมาไม่กี่วันเอง
ใช่ครับใช่
นะครับคราวนี้เปลี่ยนลักษณะแบบนั้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับเอาน้ำมันที่ดีไปผสมกับน้ำมันที่เสีย
อือฮึ
เพราะว่าในห้องท้อก็มีน้ำมันที่ค้างอยู่ไม่ได้ออกมาด้วย
อ๋อมันออกไม่หมดใช่ไหมครับ
ห้องเกียร์ด้านบน ก็ไม่ได้ออกมาด้วย
ครับ ครับ
ไอ้ที่ถ่ายออกมาคือห้องเกียร์ด้านล่าง ในแท้งด้านล่างที่ถ่ายออกมาสิ่งสกปรกออกมา
อ๋อ ครับ
คราวนี้ ผมบอกก่อนเลยว่าตัวนี้ห้องในในตระกูลสาม สามรุ่นใน Honda นะ
ครับ
Civic นะครับก็ เอฟ ดี ตัวนี้อาจจะไม่ถึง เอฟ ดี
อ่าฮะ
นะครับแต่ก็ต้องต้องทำใจไว้ก่อนนะครับ เอฟ ดี ซี อาร์ วี แล้วก็อ่า
ครับ
Dimension Accord ไม่ใช่ Dimension ตัว Accord จี เจ็ด ขึ้นไป
อ่าฮะ
นะครับอาการพวกนี้จะแก้ยากมาก
อืม
นะครับอันนี้ก็จะบอกเหมือนกับทุกรุ่นเลยว่าทำใจไว้ส่วนหนึ่ง
ครับ ครับ
นะครับทำใจไว้ส่วนหนึ่งนะครับแต่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราก็จะดูแลให้ดีที่สุดแต่การทำวิธีของใหญ่ยนต์จูนนิ่งคือเบื้องต้นในการดูแล
ครับ
เพื่อทำความสะอาดในระบบก่อนหลังจากนั้นจะฟื้นฟูด้วยระบบ นะครับฟื้นฟูด้วยสารเสริมประสิทธิภาพที่ใส่เข้าไปนะครับแลแล้วก็เช็คในเรื่องของระบบต่างๆ
ครับ ครับ
ซึ่งทำงานร่วมกับเครื่องยนต์
อ่าฮะ ครับ
รวมถึงการปรับแต่งนะครับในตัว
อ๋อครับ
ชดเชยต่างๆนะครับ เพื่อให้ระบบเกียร์กลับมาใช้งานได้
ครับ อ่าฮะ
นะครับคราวนี้
ครับผม
ตอนนี้อาการลักษณะแบบนี้มีอยู่
ครับ
มีอยู่เนาะเดี๋ยวจากนี้ไปเดี๋ยวต้องไป
ครับ
test ดูว่าจะดีขึ้นไหม
ครับผม ครับ
นะครับ
ครับ
ว่าจะดีขึ้นไหมก็คันนี้มีแน่ในเรื่องของ flushing
ครับ
flushing ฟอกฟอกเกียร์นะครับอันนี้ฟอกเกียร์ flushing นะครับเราก็ต้องเช็คระบบทั้งหมดเลยเครื่องยนต์
ครับ ครับ
หัวเทียนคอยไฟต่างๆ
ครับ
ต้องเช็คระบบ มาจากระยองวันนี้คงพร้อมแน่นอนอยู่แล้วล่ะ
ครับ <laughs> ก็ก็กะจะให้หายแล้วครับให้มันอยู่
นะครับ นะครับอยากให้หายเนาะยังไม่อยากยกเกียร์ใช่ไหม
<laughs> ครับ <laughs> ยังไม่อยากยกเกียร์
กระปุก power นะครับถ้าถ้าดูนี่น้ำมัน
ครับ ครับ
power
ครับ
ครับ ก็จะ ยังแดงอยู่ยังแดงอยู่เดี๋ยวเราจะดูดออกมาดูให้อีกทีนึง
ครับ ครับ
นะครับก็ต้องสายใส่สารเสริมประสิทธิภาพเพิ่มไปก่อนเลย
ครับ
เพิ่มไปเพื่อ ดูแลระบบไปก่อนก่อนที่มันจะเสียหายก่อนที่มันจะพังก่อนที่จะเสียตังค์ก้อนใหญ่
อ๋อ ครับ
นะครับ เราดูแลไปก่อน
ครับ
นะครับน้ำมันเครื่องเปลี่ยนมานานหรือยัง
น้ำมันเครื่องก็เพิ่งจะเพิ่งเพิ่งจะเปลี่ยนครับเปลี่ยนไปพร้อมกันกับน้ำมันเกียร์เนี่ยนะครับ
ครบดิวยัง โอเค
มันครบดีลพอดี
ครบดิวพอดีก็คือน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เลย
ครบดีลพอดีก็เลยไปถ่ายน้ำมันเครื่องครับไปถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ไปพร้อมน้ำมันเกียร์เลย
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวสารเสริมประสิทธิภาพเราใส่ได้เลยนะครับเพราะสารเสริมประสิทธิภาพจะอยู่ในระบบ
ครับ ครับ
สามหมื่น โล
อ๋อครับ
นะครับอันนี้ไม่มีแก๊สเนาะเป็นน้ำมันล้วน
ไม่มีแก๊สครับ
โอเคน้ำมันล้วนนะครับก็เดี๋ยวมาติดตามนะครับสำหรับ
น้ำมันล้วนครับผม ครับ
Honda อ่า Civic Dimension คันนี้นะครับ ว่าอาการ ตรงนี้เนี่ยจะดีขึ้นไหม
ครับ
นะครับ แล้วการขับขี่จะเป็นยังไงบ้างอาการกระตุกกระชากจะเกิดขึ้นไหมนะครับ
ครับ
มาติดตามกันนะ
ครับผม
Honda Civic Dimension คันนี้นะคะ วันนี้จะต้องทำการฟอกเกียร์นะคะ แล้วก็มีการตรวจเช็คระบบวาล์วด้วยนะคะ และนี่ก็เป็นขั้นตอนการปรับตั้งค่าระดับวาล์วให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ เพราะว่ารถที่มีการใช้งานนะคะ จะเกิดการสึกหรอจากการใช้งานค่ะ จึงต้องมีการปรับตั้งค่าระดับวาล์วนะคะ เพื่อให้รถยนต์นะคะใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ
สอง ค่ะ อันนี้ เป็นลักษณะของ
Honda Dimension
Honda
เครื่องเสียงเสียงดังกราว เสียงดังเหมือนเคกนะฮะ เครื่องจะเดินไม่ค่อยดี เปิดวาล์วออกมา เหมือนจะน้ำมันเครื่องนะครับ เหมือนจะไม่ค่อย อ่า ยังไงอะเหมือนเสื่อมสภาพอะครับ
อืมน่าลูกค้าน่าจะใช้น้ำมันที่
นะครับเหมือน น่าจะ
คุณภาพไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
คุณภาพเหมือนจะนี่หน่อย หรือลูกค้าไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะ จนมีคราบแบบ นะฮะ เศษปุ๋ยผงนะครับ เต็มเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ มีโอกาสเครื่อง พังได้นะครับ เศษเผาไหม้
แล้วรถที่ลูกค้าเอามาเนี่ย อาการที่เขามาเนี่ย มาด้วยการเกียร์
อ่า
เกียร์ถอยใช่ไหม
เกียร์เกียร์เหมือนเกียร์วืดอะครับต้องรอ แล้วทีนี้เครื่องเขาดังด้วยไง ก็เปิดวาล์วมาดูก็เนี่ยเห็นสภาพนะฮะ
เปิดมาดูก็เจอสภาพนี้
สภาพนี้นะฮะ
อ่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไป ก็ ต้องถอดทำความสะอาด
ถูกต้อง จัดไป
หลังจากบำรุงรักษาเครื่องยนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่จะเป็นขั้นตอนของการฟอกเกียร์ค่ะ คือการทำความสะอาดกำจัดสิ่งสกปรกเศษตะกอนต่างๆที่อยู่ในระบบเกียร์นะคะ ออกมาให้หมดนะคะ ก่อนจะนำน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปแทนที่นะคะ ซึ่งจะต้องใช้น้ำมันเกียร์เป็นจำนวนมากนะคะ เพราะว่ารถยนต์แต่ละคันนะคะ จะใช้ปริมาณน้ำมันเกียร์ที่ไม่เท่ากันนะคะ น้ำมันเกียร์ในระบบใสและผลักดันให้น้ำมันเกียร์ใหม่นะคะ อยู่ในระบบให้มากที่สุดนะคะ การฟอกเกียร์นะคะ จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษและช่างที่มีความชำนาญมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้นะครับเรากำลังจะส่ง Honda Civic Dimension หนึ่งจุดเจ็ด คันนี้กลับบ้านแล้วนะครับแต่ก่อนที่จะกลับนะครับเราต้องมาสอบถามเจ้าของรถก่อนว่าหลังจากที่ได้รับการดูแลจากสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งไปแล้วเนี่ย อาการรถเป็นยังไงบ้างดีขึ้นหรือแย่ลงหรือว่าไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถนะครับตอนนี้การขับขี่เมื่อสักครู่นี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ครับก็ก็ดีขึ้นครับเสียงเครื่องนี่เงียบเงียบกว่าเดิมเยอะเลย
ครับ ครับ
อ่าเงียบกว่าเดิมเยอะ ก็ลื่นลื่นขึ้น
อัตราการเร่งเป็นไงฮะ
อัตราการเร่งก็ก็รู้สึกว่าจะดีขึ้นนะ
ครับ
จะดีขึ้นนิดหน่อย
ครับ
คิดว่าดีขึ้นนิดหน่อยแต่ว่ามันต้องลองยาวๆดูอะลองลองลากยาวๆดู
ครับ อ่า
อ่าถึงจะ
การเปลี่ยนการเปลี่ยนของเกียร์
ถึงจะชัดเจน การเปลี่ยนของเกียร์ก็ก็ใช้ได้ครับก็ไม่ไม่กระตุกแล้วการเปลี่ยนของเกียร์ไม่กระตุกแล้วแต่ว่าจะอยู่ที่ยังเหลืออยู่เวลาเกียร์ถอยยังยังยังสะเทือนนิดนึง
อ่า ยังสะเทือนนิดนึง
อ่ายัง
นะครับน่าจะเกิดจากการ
ยังมีสะเทือนนิดนึง
เขาเรียกบาดแผล
บาดแผล <laughs> ต้องต้องรอ
ภายในพอสมควร นะครับต้องรอฟื้นตัวนิดนึงแต่ก็
รอยา ต้องรอยา
ถ้ามีอาการกระตุกเข้าตึกเข้า
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับเพราะว่ารถคันนี้ต้องเข้าแล้วรอถึงสามนาที
ครับ ใช่ปกใช่ปกติรอถึงสามนาที
ถึงจะเข้า นะครับ แต่ตอนนี้คือเข้าแล้วมีอาการ
กระตุกแต่เข้าเลย
ดีดกระตุกตึกก็คือเข้าเลย
เข้าเลย ครับเข้าเลยครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแล้ว
ครับ
นะครับที่จะทำให้รถเกียร์ของ ตัว Dimension คันนี้นะครับกลับมาใช้งานได้ปกติ
ครับ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีแต่สำคัญที่สุดนะครับ
ครับ
สารเสริมประสิทธิภาพใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับ ไม่สามารถที่เข้าไปฟื้นฟูได้ภายในหนึ่งนาทีหรือสองนาที
ครับ
นะครับจะฟื้นฟูค่อยๆฟื้นฟูในเรื่องของระบบเรื่องของโอลิงซีลยางที่อยู่ภายใน นะครับเป็น
อืมครับ
ลำดับเป็นขั้นตอนในการใช้งาน
ครับ
นะครับจะให้ประสิทธิภาพ ของสารเสริมประสิทธิภาพของใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็คือสารเคลือบเกียร์ตัวนี้ทำงานได้ดีที่สุดก็ต่อเมื่อในระบบมีความร้อน ถ้ามีความร้อนได้ก็คือรถต้องมีการใช้งานแน่นอน
อืมครับ ครับ
นะครับก็ใช้งานทุกวัน
อ่าครับใช้งานทุกวันอยู่แล้วครับใช่รถใช้งานทุกวันครับ
ใช้งานทุกวัน น้ำยา น้ำยาสารเสริมประสิทธิภาพรวมกับน้ำมันเกียร์ก็จะทำฟื้นฟูนะครับทำหน้าที่ฟื้นฟูในเรื่องของอ่าตัวซีลที่เกิดปัญหา
ครับ อืมครับผม ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับที่ว่าเข้าแล้วมีการกระตุกตึ๊กแล้วก็เข้าเลย
ครับ
นะครับไม่ต้องรอถึงสามนาทีนะครับ
ครับ <laughs> เออ ไม่เหมือน
วันนี้เห็นการทำงานทั้งวันเลย
ไม่เหมือน ครับ
เป็นไงบ้างครับระบบการทำงานที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งวันนี้
ครับก็ ก็ดีครับดีดูด้วยถ้าทำงานแล้วละเอียดดีครับ
ครับ
ค่อนข้าง ใช้ได้ครับค่อนข้างมีความละเอียดดี
นะครับช่าง
ละเอียดทุกจุดเลย
ช่างคนเดียวทำงานสามคันวันนี้ <laughs> ดูแลทุกจุด
ตามดูดูแลให้ <laughs> ดูแลให้ทุกจุดเลยละเอียดให้ทุกจุดเลยครับผมตามดู
ครับผม
ตลอด
นะครับครับก็ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราไม่ทิ้งกันนะครับ
ครับ ครับ
รถยนต์คันนี้ยังอยู่ในการดูแลและการรับผิดชอบของใหญ่ยนต์จูนนิ่งอยู่
ครับผม
นะครับ วิ่งไปแล้วหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์รบกวน เข้ามาบอกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับได้ครับ
ในอ่า YouTube ที่น้องจะทำขึ้นนะครับหรือว่าโทรมาบอกอาจารย์ใหญ่ก็ได้ว่าตอนนี้ระบบเกียร์นี่เป็นยังไงบ้างหรือ
ครับ ครับ
attention มาที่ช่างตื้อเลยก็ได้ว่าเออรถที่ทำไปวันนั้นวันนี้เนี่ยทะเบียนนั้นทะเบียนนี้เนี่ยรถมีอาการดีขึ้นไหมนะครับยังมี
อ๋อครับได้เลยครับ
อ่ายังช้าอ่าสามนาทีมากลับมาเป็นอีกเหมือนเดิมหรือว่าอาการกระตุกน้อยลงหรือว่ามีอาการกระตุกอยู่เป็นเป็นหายหายอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือมันจะเป็นสัญญาณบอกในการที่
ครับ ครับ ครับผม
สารเสริมประสิทธิภาพเข้าไปปรับปรุงระบบภายใน
อืมครับ
นะครับนี่ก็คือสิ่งที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งเราห่วงนะครับรถยนต์ทุกคันมีการใช้งานมีการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งานนะครับการตรวจสอบการดูแลถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับรถที่มีการใช้งานมาแล้วนะครับก็สารเสริมประสิทธิภาพนะครับถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่จะช่วยประคองให้ระบบเครื่องยนต์ให้ระบบภายในของเครื่องยนต์ระบบเกียร์นะครับทำงานได้เต็มประสิทธิภาพแล้วยืดอายุการใช้งานครับวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่จะส่งกลับส่งกลับบ้านอยากกลับหรือยัง
ครับผม โอ้อยากกลับแล้วครับอยากกลับ
<laughs> อยากกลับแล้ววันนี้นั่งทั้งวันเลย
ไม่อยากมืดเท่าไหร่ครับ
นั่งทั้งวันเลยวันนี้มัน
<laughs> นั่งนอนทั้งวันเลยวันนี้
นอนทั้งวันเลยใช่ไหมฮะ วันนี้ในอู่เป็นไงฮะ ในอู่เป็นไงบ้างวันนี้
<laughs> ก็ดีครับอู่กว้างขวางดี
ครับ
ที่จอดรถก็โอ้เหลือเฟือเลยครับมาจอดได้เป็นร้อยคันนะ
ครับแล้ว สมาชิกเป็นไงฮะที่เข้ามาวันนี้
สมาชิกก็ดีครับได้ปรึกษาหารือกันเพราะต่างคนต่างใช้คนละรุ่น
ครับ ใช้คนละรุ่นก็ได้พูดคุยกัน
ครับเออก็ได้ ได้ได้คุยกันได้ถามเรื่องสาเหตุเรื่องอาการ
นะครับ นะครับ ครับ
เรื่องการรักษาเรื่องการบำรุงรักษาครับ
อ่า ครับวันนี้ก็ได้เห็นเดินเข้าไปดูหัวฉีดด้วย
ก็ดี ครับ
หัวฉีดดีเซลเป็นยังไงอะไรยังไงก็ได้เข้าไปดูไปสอบถามดู
อ่า ครับผม ครับที่นี่ไม่หวงครับที่นี่หวงดูได้เลยเขาให้ดูครับ
ไม่ห่วง ครับ ให้ดูนะครับมีข้อมูลให้เลย
เออก็ดี ครับผม
นะครับก็นี่ครับใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับเราต้องการที่จะให้สมาชิกนะครับสามารถเข้าไปดูเข้าไปดูเพื่ออะไรครับเพื่อรู้นะครับรู้เท่าทัน
ครับ ครับ
นะครับว่ารถถ้ามีอาการลักษณะแบบนี้ควรจะเป็นที่อะไร
ครับ
นะครับตรงนี้ก็ฝากไว้นะครับหรือมีปัญหาโทรมาปรึกษาที่สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับผลิตภัณฑ์สามารถเข้าไปสอบถามใน ไลน์ แอดนะครับของสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับคุยกับอาจารย์ใหญ่นะครับ Facebook ธงชัยเจริญสุขนะครับหรือว่าเข้าไป พูดคุยในเพจนะครับสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปได้หลายช่องทางนะครับแต่ฝากนิดนึงนะครับ
ครับ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สอใหญ่ยนต์จูนนิ่งได้นะครับเพื่อส่งต่อข้อมูลการซ่อมรถนะครับ ของรถแต่ละรุ่นแต่ละคันนะครับ ให้กับเพื่อนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ต้องลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ผลิตภัณฑ์ของส.ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง เข้าโครงการลดควันดำเพื่อรักษาสิ่งแวดล้อม และผ่านการทดสอบภาคสนามโดยอาจารย์ใหญ่ โดยผ่านกระบวนการตรวจสอบจากห้องแลบที่เป็นมาตรฐานสากล จึงมั่นใจได้เลยว่า สารเสริมประสิทธิภาพของเราจะช่วยรถของท่านอยู่เคียงข้างท่านตลอดไป